อ่าใครดีเนาะออมสิน
ค่ะ อยากพูดเรื่องตู้เย็นข้างล่างค่ะ
ครับเว้นให้หนูแช่เค้กบ้างใช่ไหม ยังไงนะ
ก็คือแบบของที่ซื้อมาแบบของตัวเองให้หัดรับผิดชอบด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่ทิ้งไว้จนมันเน่าจนมันเสียจนมันเหม็นจนหนอนขึ้นแล้วก็ไม่เอา
โอเค อ่าเราไม่ได้มีตู้เย็นเยอะนะครับเราก็มีตู้เย็นแค่หนึ่งตู้ของหอหญิงหนึ่งตู้ของหอชายแล้วก็ตู้ทีมงานที่น้องอาจจะแอบไปแช่ห้องฟรีซได้นะครับ ซึ่งน้องก็ทำอยู่สม่ำเสมอแล้วนะฮะ ก็มีแค่ตู้เดียวที่รอดคือตู้ของพี่สายนะฮะรอดอยู่นะครับเพราะว่าตู้ของพี่เนี่ยน้องแช่อะไรไม่ได้ครับ น้องต้องน้องต้องจองก่อนฮะ มันจะมีอาหารแห้งเยอะเต็มเลยครับพี่จะมีแกงที่ผู้ปกครองมาให้อะเยอะมากแล้วพี่จะแบ่งกินไงบางทีของผู้ปกครองบางคนพี่กินได้เป็นเดือน แกงเนี่ยพี่ก็แช่แข็งไว้แช่แข็งไว้พี่ก็ค่อยตักทีละช้อนแล้วก็เวฟ พี่สามารถอยู่ด้วยแกงหม้อนั้นได้เป็นเดือนโอเคอย่างน้อยแม่โจเนี่ยอยู่ได้สองอาทิตย์ไหมคุณของแม่โจ อาทิตย์ที่สองใช่ไหมวันนี้เพิ่งฌาปนกิจแกงแม่แก อ่า ตอนวันแรกๆเนี่ยมาสดหอมใหม่ๆก็ใช้การตอดนะครับตอดกินนะฮะ โอเคถ้าพูดในภาษาหยาบๆก็ตอดแดกนะครับ แต่พอวันนี้ปุ๊บเนี่ยมันถึงเวลาของมันเราก็จัดการล้างป่าช้าเรียบร้อย นะกินกันอิ่มสองผัวเมีย ก็ตู้เย็นแบบนี้นะครับก็คือว่า น้องมีสิทธิ์ซื้อของมาสต็อกได้นะครับของน้องเองอย่างเช่นน้องซื้อนมมาสักสองโหลยี่สิบสี่กล่องแต่น้องต้องเข้าใจความจริงคือน้องกินวันละ กี่กล่องต้องรู้นะครับน้องอาจจะกินเช้าเที่ยงเย็นและก่อนนอนสี่กล่อง แล้ววิธีการคือถ้าน้องมียี่สิบสี่แล้วยัดใส่ตู้เย็นทั้งหมดเนี่ยซึ่งในความจริงมันจะกินวันละสี่กล่อง น้องควรจะบริหารจัดการคือ ทุกคืนก่อนนอนก็แช่ไว้สี่กล่องโอเคจากสต็อกของตัวเอง โอเคไหมมันจะได้เหลือพื้นที่ให้คนอื่นบ้างเพราะเกิดน้องแช่ไปทั้งยี่สิบสี่กล่องเนี่ยเดี๋ยวน้องจะเจอผู้หวังดีนะครับ เขาจะช่วยบริหารพื้นที่ให้ทันที โอเคเพราะเขาต้องการพื้นที่เหมือนกันที่เขากินคือเขาไม่ได้แบบว่าอยากกินของน้องนะฮะแต่ว่าที่มันเต็ม แล้วก็เข้าใจว่ามันไม่มีที่น้องก็ลำบากใจเหมือนกันเขาก็เลยช่วยให้เคลียร์พื้นที่เคลียร์ทางก็เรียกเป็นการเคลียร์ทาง เข้าใจนะงั้นอย่าไปโทษเขานะครับเขาเป็นผู้หวังดีแต่เจตนาร้าย โอเค อ่าขอบคุณครับ